สวัสดีครับวันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการสาขาหนึ่งอำเภอไพศาลี ผมเฮียหมวยครับวันนี้ผมมาไลฟ์รถรีวิวรถเป็นรถ โตโยต้า VIOS ปี สองพันสิบเก้า ตัว E มารีวิวมาแนะนำมานำเสนอครับ ครับสำหรับตัวรถ ปี สองพันสิบเก้า ตัว E ก็จะเป็นกระจังหน้าจะดูแหลมๆหน่อย จะดูแหลมๆพ่นด้วยสีบรอนซ์ตัดด้วยสีดำ พร้อมด้วยให้ ให้กันชนหน้าเป็นใหญ่ๆดำๆแบบให้ดูบึกบึนขึ้น แล้วนี่ก็มีเป็นตัว ดักลมแต่ไม่ใช่ดักลมครับเป็นแบบเป็นทำแบบ ทำให้ดูใหญ่ขึ้นทำให้รถดูใหญ่ขึ้นครับ เป็นไฟ ไฟหลอดเป็นตัว E เป็นไฟหลอดคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวตามมาดูที่ว่าในรถโฉมปี สองพันสิบเก้า Vios ตัว E นี่ จะให้ยางล้อขอบอะไรมา เป็นล้อแม็กขอบสิบห้า เป็นยางโยโกฮาม่า ปี สองพันยี่สิบสาม ดอก ยางก็ยังเหลือลึกๆใช้ได้อีกยาวครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ในในตัว E ก็จะมีมาให้ก็คือไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้าง พร้อมด้วยกระจกมองข้างก็จะ เป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีบอล สีเดียวกับตัวรถเดี๋ยวเรามาดูภายในกันที่ว่า รถคันนี้ภายในมีอะไรมาให้มั่ง เป็น Vios ปี สองพันสิบเก้า ตัว E คันนี้ตามมาดูเลยครับ เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวเปิดประตูทุกบานเพราะขออภัยนะครับวันนี้ไลฟ์ในร้านแสงอาจจะไม่พอเดี๋ยวจะเปิดประตู เพื่อให้แสงสว่างช่วยเดี๋ยวเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์อ่า อ่าเดี๋ยวช่างกล้องก็ไลฟ์ให้ดูเลยละครับว่าวันนี้ มีอะไรกันบ้างภายใน ในด้านนี้ก็จะเป็น ถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยมันไม่ช่างอ่าถุงลมนิรภัยมีให้มาทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีออกมีที่วางแก้วมาให้วางแก้วมาให้ มีแกะ มีแกะมาให้เก็บของ มาให้ มีที่วาง วางโทรศัพท์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นคันนี้ก็จะเป็น อะไรนะระบบแอร์ สี่จังหวะพัดลมสี่จังหวะมาให้ เครื่องเสียงคู่ตัวคันนี้ เสียบแล้วอ๋อเทคได้หยุดเสียบกันท้ายได้ครับฟังเสียง ช่องแผ่นซีดีก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ละแผ่นซีดีก็จะเป็น มี ไฟส่องแผนที่มาให้พอสะดวกสบาย บังแดดมีมาให้ ฝ้าก็จะเป็นสีเทาครับสีเทา ครับคันนี้เป็นตัว E ครับมีเดี๋ยวเดี๋ยวช่างกล้องซูมเลขเลขไมล์ให้ดูหน่อยซิว่าไมล์ ใช้มายังไงเอ่ย เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า โลนะตอนนี้แหละครับมีถุงลมนิรภัยทั้งสองฝั่งให้มา เดี๋ยวดูภายในเดี๋ยวช่างกล้อง ดึงดึงวงกบให้ดูหน่อยสิช่างกล้องดึงวงกบให้ดูไหนๆให้ดูแล้วให้ดูโครงสร้างกันหน่อยเรื่องเรื่องโครงสร้าง โครงสร้างนี่ก็เป็นปัจจัยหลักของรถมือสองเลยนะครับ โครงสร้างเรียกดูเม็ดอาร์คจากโรงงาน โครงสร้างเนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรที่บ่งบอกเกี่ยวกับโครงสร้างว่ารถ รถที่ไม่ไม่ฟั่มมาครับเม็ดอาร์คก็ยังอยู่จะเดิมๆเขาเรียกโครงสร้างหรือเรียกว่ากระดองเดิมภาษาแบบเฮียหมวยนะเรียกกระดองเดิม อ่ะจะเก็บเม็ดลูกยาง เดี๋ยวให้ดูถึงหน้านิดนึงดูเยอะนิดนึงก็ได้ดู อ่าดูถึงล่างเลย อ่าดูแล้วปิด ดูแล้วก็เก็บลูกยางให้สวยงามตามเดิม ครับคันนี้ก็จะมีกระจกหูช้างมาให้ด้วยใช่ไหมช่างมีหูช้างเนาะกดปั๊บกระจกพับไหมพับอ๋อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกครับอำนวยความสะดวกเวลาเราจอดในที่แคบ ถือว่าช่วยได้ครับช่วยกันการกระจกเสียหายได้เลยนะครับตอนนี้ กระจกไฟฟ้ามีมาให้ทั้ง ทั้งสี่ฝั่งทั้ง ทั้งสี่บานสี่บานครับอ่าในกรประตู อ่าเดี๋ยวช่างกล้องให้ดู เดี๋ยวดูด้านหลังดูด้านหลังดูเบาะสิเบาะดูลายเบาะทีนี้ว่าปีปีสิบเก้าเนี่ยให้เบาะลายอะไรมา ลายก็จะเป็น ในด้าน ช่องกลางก็ข้างบนก็จะเป็นดำ ช่องกลางก็จะเป็นเทาตัดด้วยด้ายสีส้ม ทำให้ภายในรถดู ดูใหญ่ขึ้นโออาขึ้นนั่นเองแหละครับ พอตัดด้วยสีส้มก็จะดูให้สวยทำให้ ภายในอกโถงโออาขึ้น อ่าสำหรับเบาะ ด้านหน้าทางร้านก็จะซักทำความสะอาดและหุ้มพลาสติกไว้ให้ เดี๋ยวดูดูวงกบเนาะวงกบบันบันหลัง อ่าช่างกล้องรีวิววงกบให้ดูหน่อยสิ เม็ดอาร์คให้ดูเม็ดอาร์คโชว์เม็ดอาร์คกันหน่อยสิว่าเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมไหม อ่าดูเม็ดอาร์คครับสำหรับผมเฮียหมวยไล่รถ ทำไมถึงอยากให้ดูโครงสร้างเพราะว่าเพื่อความชัดเจนครับ โครงสร้างนี่มันมันเป็นสิ่งสำคัญเลยละครับเรื่องโครงสร้างรถละครับเพราะว่าถ้ารถโครงสร้างดี การปิดประตูเรื่องลมเข้ารถก็จะไม่ไม่ไม่มีไม่ค่อยมีครับ และการปิดประตูก็จะปิดปิดง่ายรถโครงสร้างที่ไม่บิดไม่เบี้ยวมา โครงสร้างจะปิดง่ายเดี๋ยวจะเฮียหมวยจะลองปิดประตูให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนก็จะรู้ใหม่กิ๊บก็ประตู อ่าเดี๋ยวจะปิดประตูให้ดูรถโครงสร้างเดิมมันจะปิดเนี่ย แม่ปิดง่ายครับปิดแบบง่ายแบบไม่ ปิดง่ายปิดนุ่ม อ่าเรียกว่ารถโครงสร้างเดิมจะได้ดีตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายที่ดูด้านท้ายกันเลยด้านท้ายของปีสิบเก้า ปีสิบเก้าก็เราสังเกตแล้วถ้าเราวิ่งตามหลังรถใครไว้รถคันนี้ปีอะไรนะสังเกต ปีสิบเก้าก็จะให้คิ้วคิ้วเป็นโพเมียมอยู่ที่ไฟท้ายมา นี่คือสัญลักษณ์ของรถปีสิบเก้า เดี๋ยวทีมงานเปิดเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยสิ อันนี้มีสำหรับล็อกกุญแจ วีออสครับ อ่าเดี๋ยวดูภายในเดี๋ยวให้ดูอย่างอะไร อ่ะเดี๋ยวดูดูรอบข้างกันก่อนดีกว่าดูรอบข้างกันก่อน ดูรอบข้างโครงสร้างรอบข้างกันก่อนดีกว่า อ่าเดี๋ยวโครงสร้างรอบข้าง โครงสร้างรอบข้างเราดูที่ตะเข็บฝากระโปรงหลังให้หน่อยสิว่าเป็นยังไงเอ่ย เข็บฝากระโปรงหลังครับสังเกตดูความรถที่แบบสมบูรณ์ครับ อ่าดูโครงสร้างด้าน ด้านฝาด้านฝา ให้ดู ช่องยางอะไรหน่อยสิช่างกล้องเดี๋ยวซูมช่องยางอะไร แบบดูช่องยางอะไร ยางอะไรยังอยู่มายางอะไรยังอยู่ครับยังอยู่ครบครบในถุงเครื่องมือนะครับอันนี้ยางอะไร เดี๋ยวดูเล็กๆนิดนึงอ่าดู รถไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นรถชนิดเชื้อเพลิงเบนซินรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ครับ เป็นรถตัวใหม่ๆนี่จะรองรับน้ำมันได้ได้หลายประเภทครับ ให้ดูด้าน ท้ายคือให้ดู เขาเรียกให้ดูโครงสร้างโครงสร้างฝั่งท้ายครับ มาดูกันแล้วปิดปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวปิดฝากระโปรงท้าย ปิดกันแล้วครับก็จะมีก็จะมีไฟแบบสะท้อนแสงมาให้ดูที่กันชนท้ายก็จะดูแบบปลอดภัยเวลาเราจอดแบบ ในที่มืดๆแล้ว คันหลังมาก็จะเห็นแสง ครับเป็นรถ โฉมปี สองพันสิบเก้า ครับก็จะเป็น Vios ยางเป็นชุดเดียวกันครับเป็นปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ก็จะติดฟิล์มสีดำมาให้ อ่าเดี๋ยวมาดูวงกบด้านด้านซ้ายกัน ต่อเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูดูฝาแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนจะก่อนจะดูวงกบแวะมาดูตรงนี้นิดนึง เพราะตรงนี้ครับมันมันจะเป็นปุ่มสัญลักษณ์แบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้าเรามีเด็กขึ้นรถก็แบบ อย่าแบบด้านในไม่ให้เปิดออกคือการเด็กเปิดก็เลื่อนนี้ลงปั๊บประตูด้านในนี่ก็จะเปิดไม่ได้ เพราะปลอดภัยเขาเรียก safety ถ้ามีเด็กนั่งถ่าย มันก็เอาไว้ข้างบนนี่ก็คือปกติเปิดได้ปกติ ภายในก็จะเป็นสีดำดำขึ้นเทา กระจกไฟฟ้า อ่าเดี๋ยวดูวงกบกันต่อ วงกบด้าน ด้านประตูหลัง ดูวงกบกันต่อสังเกตเม็ดอาร์ค ดูถ่ายเรียบร้อยแล้วก็เก็บเก็บลูกยางด้วยนะจ้างเก็บลูกยางให้ด้วย เก็บลูกยางให้หน่อยอ่าเดี๋ยวก่อนยังไม่ใหม่ เป็นยางปีสองพันยี่สิบสาม ดอกก็ใช้ได้อีกยาวๆครับถือว่าใช้ได้อีกนานครับ ข้อสำคัญครับรถในปีนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของรถป้ายแดงเพราะรถอายุก็ไม่กี่ปีครับปีสองพันสิบเก้าก็ประมาณ สี่ปีกว่าๆก็ถือว่าราคาหายไปครึ่งนึงคุ้มครับสำหรับคนซื้อรถมือสอง ยุคนี้ตอนนี้คุ้มมากครับ อ่าเดี๋ยวเราดู อ่าวงกบด้านซ้าย เอ๊ะช่างเมื่อกี้เราให้ดูแกะหมดแล้วเนาะ ให้ดูมันอาเดี๋ยวเดินวงกบด้านซ้าย ดูวงกบด้านซ้ายปุ๊บอ่าให้ดูเม็ดอาร์คที่ให้ดูวงกบด้านซ้ายให้ดูเม็ดอาร์คอ่ะให้ดูเยอะหน่อยอ่า เดี๋ยวทีมงานก็จะถ่ายให้ดูว่าเม็ดอาร์ค ให้ดู ว่าเป็นอย่างไรเอ่ยเม็ดอาร์คนี่ครับคือเม็ดอาร์คจากโรงงาน จะเตเหมือนไฟเลเซอร์ที่เขายิงมาจากโรงงานปุ๊บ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 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเก็บค่อยๆเก็บเก็บลูกยาง เก็บลูกยางให้เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวช่างกล้องลองซูมแผ่นเพจให้ดูหน่อยที่ดูแผ่นเพจว่าเพจปีอะไรเอ่ย ครับเป็นเพจ สิบเก้าครับเป็นปีสองพันสิบเก้าตรงกับวันจดปีจดทะเบียนครับปีสิบเก้า ก่อนกับประตูก็เขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับครับ ก่อนประตู เดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆเดี๋ยวมามาดูด้านหน้ากันบ้างดูด้านหน้าเดี๋ยวดู พาไปดูห้องเครื่อง ครับไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง ปีสองพันสิบเก้า เดี๋ยวทีมงานเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยสิห้องเครื่อง เดี๋ยวอ่านปีสองพันสิบเก้า ครับเนี่ยในรถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะแตกต่างกับรถปี สองพันสิบสี่ สิบห้า เราสังเกตดูเลยกับฝาครอบเครื่องจะจะไม่เหมือนกับฝาครอบเครื่องจะเป็นสีบอล นี่คือเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ถ้าตัวก่อนๆจะเป็นฝาครอบเครื่องสีดำ แต่นี้จะเป็นสีบอลสังเกตดูง่ายๆครับ ในเรื่องโครงสร้างก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับรหัส อยู่ที่ซุ้มโชค รหัสตัว L เขาเรียกว่ารหัสอยู่เดิมๆด้านฝาก็จะเป็นตัว R ตัว R โครงสร้างยัง ยังสวยครับในนั้นเครื่องยนต์ก็จะดูไม่เยิ้มครับจะเอี่ยมๆไม่เยิ้ม เดี๋ยวทีมงานติดติดเครื่องเลยติดเครื่องเลยดีกว่าให้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย อ่าติดเครื่องและเครื่องยังดังนุ่ม ครับพอรถอายุก็ ยังไม่หลายปีเท่าไหร่ก็เครื่องก็ยังดังนุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวทางกล้องเราก็จะซูมให้ดูส่วนต่างๆของรถ ครับค่ะเครื่องดังนุ่มมากเลยครับ เครื่องนุ่ม ชนิดเชื้อเพลิงเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเชื้อเพลิงเบนซิน รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ อ่าเดี๋ยวดูกันแล้วเดี๋ยวเฮียหมวยเปิดราคาให้เลยค่ะเนี่ยบางทีบางท่านทักมาเอ๊ะทำไมเฮียหมวยไม่ไม่บอกราคาจริงๆบอกทุกคันแล้วครับแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะบอก ช้าไปนิดนึงอะไรประมาณนั้นครับอ่ะ ครับชมกันรอบๆคันแล้วครับคันนี้เป็น Vios ปี สองพันสิบเก้า ตัว E เฮียหมวยเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่น บาท ถ้าท่านใดสนใจจะซื้อสดซื้อผ่อน ถ้าซื้อเงินผ่อนสินเชื่อของสมวยจะมีหลากหลายถ้าเครดิตดีอาชีพชัดเจนได้ดอกเบี้ยพิเศษถ้าซื้อสด มีส่วนลดพิเศษในโปรโมชั่นเดือนมกราหกแปดปีใหม่เข้ามาเนี่ย ซื้อสดซื้อผ่อนสนใจติดต่อสอบถามโทรหาผมเฮียหมวย ในเบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า หก สอง สี่ เจ็ด เฮียหมวยยินดีรับใช้ให้บริการรับเซ็นสัญญา ถึงหน้าบ้านรับส่งรถถึงที่ครับสนใจติดต่อสอบถามโทรหาผมเฮียหมวยได้เลยนะครับขอบคุณครับ